สวัสดีครับคุณหมอ มีคำถามจากทางบ้านอีกแล้วนะครับ การกินยาคุมทำให้ผิวสวยและก็หน้าใส จริงป่ะหมอ
จริงค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
ต้องถามก่อนว่าสาเหตุในการที่เราผู้หญิงเราเนาะ หน้ามันเป็นสิวเกิดจากอะไรนะก็คือเกิดจากการที่เหมือนรูขุมขนเนี่ยมันอุดตันแล้วก็มีการผลิตไขมันบนใบหน้าเนี่ยเยอะเกินไป ผู้หญิงเราเนี่ยมีทั้งฮอร์โมนเพศหญิงและฮอร์โมนเพศชายไอฮอร์โมนเพศชายในผู้หญิงเราเนี่ยแหละที่บางทีเรามีเยอะเกินไป ก็จะส่งผลทำให้หน้ามันสิวขึ้นได้ กลไกของการกินยาคุมกำเนิดนะคะก็คือเป็นการคุมกำเนิดชนิดหนึ่งไปยับยั้งไม่ให้ไข่ตกนะคะเราก็จะสามารถคุมกำเนิดได้ ข้อดีของมันอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยแหละค่ะมันไปช่วยลดฮอร์โมนเพศชายในร่างกายเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นสิวจากการที่มีฮอร์โมนเพศชายเกินก็จะส่งผลทำให้หน้าใสขึ้นรูขุมขนเล็กลงหน้ามันน้อยลงได้ค่ะ
ทุกสิวเลยเหรอครับ กินแล้วน่าจะใสเลยเหรอครับ
ขึ้นอยู่กับว่าสิวนั้นเกิดจากอะไรบางคนเป็นสิวจากการแพ้เครื่องสำอางสิวจากภาวะบางอย่างเช่นการติดเชื้อแบคทีเรียการกินยาคุมก็จะไม่ช่วยนะคะ
เอาแล้วถ้าผู้ชายกินยาคุมนะครับหมอ
ก็อันนี้เป็นหนึ่งในการใช้ฮอร์โมนสำหรับข้ามเพศในอดีตอยู่แล้วเด็กผู้ชายนะคะที่อยากโตมาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะไปซื้อยาคุมมากินถามว่าทำให้ผิวนิ่มขึ้นไหมผิวเนียนขึ้นไหมก็ก็ผิวเนียนขึ้นนุ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นการใส่ฮอร์โมนเพศหญิงเข้าไปทดแทนฮอร์โมนเพศชายที่เขาไม่ต้องการค่ะ
แบบนี้ถ้าผมอยากหน้าใสผมก็กินยาคุมแทนไม่ต้องไปหาหมอสิวก็ได้สิครับหมอ
การเอามารักษาสิวเป็นผลข้างเคียงนะ ถามว่าข้อเสียในการกินยาคุมกำเนิดก็ต้องระวังค่ะที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือภาวะหลอดเลือดดำอุดตันที่อันตรายที่สุดก็คือลิ่มเลือดเนี้ยมันไปหลุดไปอุดตันที่ปอดเนี่ยก็คือทำให้มีเจ็บหน้าอกเสียชีวิตได้
ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอครับกินยาคุมเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะยาคุมกำเนิดไม่ใช่ยารักษาสิวนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีโรคประจำตัวนะอายุเยอะเกินสามสิบห้าปีสูบบุหรี่นะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างอื่นตับไตแพ้ภูมิตัวเองอาจจะต้องพิจารณาก่อนนะคะก็คือให้ปรึกษาคุณหมอทุกครั้งก่อนใช้ยาคุมกำเนิดค่ะ
แล้วผลข้างเคียงมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับหมอ
ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณนะคะฮอร์โมนในเม็ดยาคุมกำเนิดนั้นๆขึ้นอยู่กับชนิดโปรเจสตินที่มีอยู่ในฮอร์โมนนั้นๆด้วยนะคะถามว่ากินยาแค่ไหนแล้วจะเกิดภาวะหลอดเลือดดำอุดตันที่ปอดก็ตามข้อมูลเนี่ยมักจะเกิดขึ้นภายใน หกถึงสิบสอง เดือนแรกที่ใช้ยาเลยค่ะ
มีอีกอันหนึ่งครับคุณหมอได้ยินมายาคุมเนี่ยถ้าเราบดผสมกับยาสระผมจะทำให้เร่งผมยาวขึ้นได้จริงหรือเปล่าหมอ
อันนี้นี่พูดตรงๆเพิ่งเคยได้ยินนะคะเนี่ยมีการเอายาคุมกำเนิดไปสระผมด้วย create มากเลยนะคะคนไทยก็ ไม่แนะนำเหมือนกันค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นยาที่เราดีไซน์มาแล้วหมายถึงว่าเราออกแบบมาสำหรับการรับประทานเอาไปทาหรือเอาไปใส่ผมก็คงไม่ใช่เราเอาพารามาแปะผิวหนังก็ไม่ใช่ว่าเขาจะดูดซึมเนาะมันก็เช่นเดียวกันว่าเอายาคุมไปละลายในแชมพูสระผมอาจจะมีการระคายเคืองหนังศีรษะได้ด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเขาไม่ดูดซึมอยู่แล้ว
อ่ะแล้วกินยาคุมทำให้อ้วนขึ้นเหรอครับ
อืม
จริงป่ะหมอ
อันนี้เป็นคำถามที่โดนถามเยอะมากหรือว่าผู้หญิงบางคนที่ต้อง ใช้ยาคุมในการรักษาโรคบางอย่างเช่นปวดประจำเดือนประจำเดือนมาผิดปกติเนี่ยพอบอกให้กินยาคุมจะไม่กินนะบอกว่ากลัวอ้วนค่ะหมออ่ะจริงๆการกินยาคุมเข้าไปไม่ได้ทำให้เราเพิ่มน้ำหนักมาสองกิโลไม่มีทางอยู่แล้วเราอ้วนเพราะเรากินเยอะขึ้นยาคุมบางชนิดนะคะก็จะส่งผลทำให้เราหิวเก่งขึ้นความอยากอาหารเยอะขึ้นเพราะงั้นถามว่ามันเป็นผลข้างเคียงไหมเป็นแต่ว่าไม่ได้เป็นโดยตรงตราบใดที่เรากินฮอร์โมนแล้วยังมีสติสัมปชัญญะดีสามารถหยุดยั้งปากตัวเองได้เราก็จะไม่อ้วนขึ้นค่ะ
แล้วเราจะสู้ฤทธิ์ยาได้เลยครับหมอ
คือโดยโดยข้อมูลเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนมีความอยากอาหารเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าเรากินได้ปริมาณเท่าเดิมน้ำหนักก็จะไม่ขึ้นไปกว่านี้ค่ะ
และถ้าหากเราอ้วนเพราะยาคุมเนี่ยเราจะจัดการมันได้ยังไงครับหมอ
ก็ถ้าสำหรับบางท่านนะคะที่รู้สึกว่ากินยาคุมแล้วเซนซิทีฟจริงๆก็คือกินไปแล้วคือกินจุบกินจิบทั้งวันแล้วมันเหมือนหิวตลอดเวลาไม่กินก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยเราก็จะแนะนำให้คุมกำเนิดโดยวิธีอื่นแทนค่ะ
อ๋อ
แปลว่าเราอาจจะไม่ถูกกับวิธีการคุมกำเนิดแบบนี้
อืมโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับยาคุมไปมากมาย
ยินดีค่ะ